นี่าน้อยนี่ของพ่อจะสามเดือนของ่อจะสองเดือนสองเดือนจะสามเืนสองเดือนสเดือนมสเดือนมันจะมใช่แต่าไม่ไม่อ้นงเดือนประมาณเท่ากับนาน สบายดีและสวัสดีทุกคนตัดภาพมาตอนนี้ตุสิตอยู่ทางมุกดาหารทุกคนเนาะคือตอนนี้เดินทางมามุกดาหารขึ้นหากำมะฮอดมุกประมาณช่วง8ดโมงมากับทางเทวีกับมูไปทางสบายดีเดอ้ออ่ะตอนนี้ภาพบรรยากาศย่มุกดาหารเนาะ,เ,นะ,เ,นะเขาก็ได้เอารถขับมาเองเลยทุกคนเนาะอ่ะมา,มาย่ายัง้ อาวาจังเลยดิม <infrared> ีอาว่าขวดเอามีขวดเรียบร้อยเกมเรียบแล้วเรียบแล้วเรียบแล้ทุกคนพาเมียมากวดทองเอ้ามาเป็นน้าฝากเลยปะด้วยยังยังยังหรือยังมากวดก่อนสิเนาะไปอยู่ลาวคุณแต่ว่าสุดบาคัมบาคัมบาฝากหรือว่าออกหรือว่าทอดไปแต่ท้ายห้างกระชีนนั่นมาอยู่ที่บ่บอกอยู่พี่ ออนไลายคนก็นยนมมาอันนี้มาเป็นคลินิกโมบีเดี๋ยวชีเข้าไปหาสัลี่ก่อนทุกคนดูสัลลี่เป็นเข้าไอะไรมีของควันของควันด้ชีวิตเพิ่มอีโ <c oughs> อเคฮะดูกับแม่ได้เอาเมียนดูกับแม่เป็นเป็นแบบเป็นแอนพอเป็นพอไปหาบัวมาพอไปหาสาว <c oughs> เเเป็นคนคาลยแต่ว่าเขาพอดีเมียเขาก็ได้มู่เด mm ้อ hmm. อ่ามางเชื mm ่อเขาออกเรื่องน้ำกันแม่นมึงเช่อตอนเขาโมมีแบบเขาไปเวียด้วยหนึ่งขากระโจน้ำเลยนะเนาะขักระโจน้ำตลอดวลาเขาอยู่ไซอันนี้แอ้นี้มีลูกอายุกับลูกเขาออกับลูกเออนา่เราโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว g r ับกล้องไปหาซาลี่ก่อน ป็นไงมั้ยนสบายดีแล้วป่สบายดีเดตรงันข้า,ข,าข้าวกรวดนี่หูเลยหูเลยบบอนี่วัดทองจักเดือนหูเลยหูเล่เลนาะของแจ็คสามืา khỏng luôn rồi đừng khỏi tít kilôm cũng khỏi. Oh, 68 nè. 2 sao chum phân chắc đền lẽ đi

สาวาจะพินลมกันนอ่ะเดี๋ยวเขาจะซีดสีออกมานั่งถ่าอยู่เนาะมหาโมบียุมุกดาหารนี่แหละทุกคนบรรยากาศหมุกดาหานยำมันแรงๆคิดว่าก็นั้นก็น่ากวดเลีวไปใช้แลา ไปกินข้าวก่อนมาล้วงไ,ไปหาที่พักก่อนหาที่พักก่อนหาที่พักก่อนแล้วก็ลี่ยนบรรยากาศเด้ไม่ได้ลูกออดจับเรื่องไรเฮ้ยอารีล้มกันวะอารีขอโทษด้วยทุกคนล้มกันแบบว่าต้องหลินมุคูอาด้วะเนีวคือข่อ,อย,ขย,ขยนี่ผมเคยให้ผมเคยมีลูกเลยจะทำกันได้ว่าแต่ว่านี่เอาสือผ้านี่แบบ แต่ว่าเขาเขานอนนําได้บ่อสินะขลําบ่อเขาได้ขลําบ่อหรือว่าบักบัดท่องง่ายหรดบ่อันนี้ถามเป็นกรมพู่มึงเแื่อมึงแื่อหลายคนกบะพู่เด้เแื่อหลายคนกบะพู่มึงแค่เป็นตีพายเองแต่บางคนแบบอยากนอนเมียแต่ย่ามเห็นมั้สินะบ่อเจ้าเคยมี่แหละคนนึงนอนนอนก็ขลังเลยนะครับก็แก้กันแล้วนี่เองได้ เออตาเห็นละ้างมันยันมันจับเนี่ยเด็ด้ามหามหามซูนกระโโตขาแห้งเลยเนาะว่าเรากระโน่เดบวาลำเบ็เเพราะว่าช่วงไม่ไหมนี่แห้งเด็ดนะลังบอกยันดว่าเพิ่นโบยูโบยู่ท้องบอกคือตึ้เคินี่นะต้เคยหัวจับเลยยันลูกจับเบนต้เย เดี๋ยวจะได้เ้าสิบ้ากัน,น,กนไปห้ากันไปกินเข่ากินเข่าหาเลาะเข่ารายการหาบอลผักเนาะกินเข่านี่คิดว่าสิบ้ากันไปกินอะไรบุฟเฟ่ต์ป่ะบุฟเฟ่ต์อาหารกุ้งบ่เอ่ออาจจะไปหากินกุ้งใครอยากกินกุ้งคือเขาโฆษณาที่ว่ากุ้งแม่น้ำต้มขมเค็มเท่านะั้นนะเออได้ได้กอด,ดอ่า อันนี้อันนี้จะมีโอกาสที่ให้เพื่อนเปิดช่องก็ได้ถ่ายลิ้นในส่วนในอย่างเด้กอะไ้ติดติดตามแมนหม,มอบด้เด้เป็นหมาบอกโกนั่นงกินเข่าซื้อคัมีคนเบิ่งอันนี้เพื่นนอนน,อน,น,นั่งอยู่แบบพิเียดาแล้วก็ได้ถ่ายยดาแบบแบบแบบแกล้งแกล้งเนี้ยเนาะว่ากันอยู่ในคนแบบช่วง,เ,งแบบเพื่อนท่องแบบพิเ คอนเทนต์แก่งเมียนะแบบว่าลินกุซาวกุซาวก็ยังแต่วเขาตั้งกล้องไว้เนาะเขาก็ตั้งกล้องไว้แต่ว่าเห็นเห็นเห็นทิปคอนเทนต์คนไทยเราเห็นเนาะอ่าพอได้หยอดพอได้หัวทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวจะฝากทุกคนติดตามเบิง้งจะได้เขาสิพากันไปซอกห้องพักแล้วกัสิพากันไปกินข้าวในห้องใต้ายองเตียงนองเบิ้ง เนาะประมาณนี้แหละทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาชูยึดกล้องไปก่อนเนาะทุกคนเนาะอ่ะพาบรรยากาศงามบ้านเพิ่นแจ้งรับบเพิ่นอ่าไปทายชุนซนบอลคน,นหลายๆโอเคเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บอลห้องพักพุ่นเมียจะสิเข่ากวดเลยได้ฮะเข่าไปเรียบร้อยแล้วโอเคทุกคนเลยเน,นาะเดี๋ยวเข้าไปนั่งกับเมียก่อนไปนี่ อ๋โอเคทุกคนท่านมอคนว่าให้เขาไปในได้ไปไปเบ่งลูกเจ้าไปเบ่งผลงานลูกเจ้าไปเข้าไปสบายดีได้ท่านมอสบายดีจ้าสบายดีจ้านะของเราทำแรกเลยใช่ไหมเป็นแเลยเนาะแ่ี่บอกไยืนแหงร่างใจเมียใกล้ใมาๆอ่ะไปิ เอาค่ะอะขอปินไปทางนี้ก่อนแต่เพิ่นมีผ้าโปกอยู่เนาะใช่มีแบบว่าแต่ก้องส่วนตัวเลยเนาะยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์บ้างวโอ้เห็นแล้วบ่นี่นี่นี่ไงเห็นแล้วก็ยังายยูนี่ของน้อที่หนูจ่ายนะอ่านี่ จริงหรือจ๊ะนอนหัวที่วิอันนี้คือหัว,หวน้องใช่หัวนะอันนี้หัวบอพันอยู่ร่มบอมีจริงแล้วนี่ตัวเห็นตัวบอในี่ไข่สนามมหนมือเพื่นมัคนคนขิดนอยู่กะจาะนั้นเกินตามหมอเห็อเห็นก้นเห็นบอก้นเห็นก้นแล้วอ่ะจริง,ง,รงแล้วจริงแล้วั ดึดังเ้อต้องทิ่ตั้งบอว่าเขาวดิ้นก็เลยจะดูยางไลยมกุพอแล้วหนังโมแค่แงโมกุพอวกดูหน้าออีกเชื่อเลยไหมแข่แล้วแข่งแล้แข่งหายใจหายใจเลยจใจจิใจเัดจัใจหมดตึ้งเกแข่งแรงดีฮะใจเสียงเพื่อนว่าอันนี้เสียงหัวใจจ้ะ แกเหอใจเสอเสอที mm ่ไนแ่บอโอเคาไ่เ่งู่ทุกป้วอ่้านเอาเบงีเป็นอันเป็นแบบว่าเพศใดเนาะานอนนอะคไรนนะนอนเข่เยกอะไนอนข้างนอนข่อห้างนอนข้ขึ้นห้างนี่ก็นนี่นอนข่อห้างเห็นนอนข้างปวแค่ลูกนาะ สบายอย่อันี้เองนอนขาขึ้นห่างอีกสีสัปดา์่เหน่อยบ่อนะคะบเือเนเก่งพี่นู้จักบัดชาลีตื่นเต้นนะชาลีแบบนี้ตเดอนสิบเอ็ดต้อเดินสิบสองนการนะคะมีอะไรบ้ง

เด็กนอนนอนถายิงใจอจะได้ชายังบเห็นเลแลวแต่คนและแ่าเพิ่าเพ่ยังบ่ยังบ่เห็นอันจอยเพิ่นเนาะยังบ่เห็นบยเพิ่นยังบอเห็นจูเพิ่นพน่อะไๆเเออผนปิดไรดีพิไว้อนจัแคงลอเห็นไม่นองหายเนี่ยะไม่ได้อ้าถ้าอ้าจะเห็นยู่นั้นแค่นั้นเราดูได้ง่ายอยู่เพราะว่าเราทำบา ตรงนั house, ่งมืมตองนั่มอท่านหลังทนหลังอยางน้เราไปเล็บเนี่ยคุณสารีตื่นเต้นนี่เอาแตกระบาดนีิชูดออกเฮ้ยเจ้าเจ้าลอกกินอีชูดขังอ่า มือมาจับหัวอยู่ในใจไหมนี่แลลวนี่กระโหลกที่จับโครงสมองนี้โอยถ้าไม่มีสมองมันจะกลมกดังๆแบบนี้นะคะสมองแล้วแขนขดังบนวาแล้วในดังใ่ไม่ยังไม่มดักะลังม่มดตอนนี้เราเลิกสัางหมดแล้วจ้ะนี่เห็นขาไหมเห็นขาไข้สองข้างเห็นป่ะขาไขยกันเนาะเอข่องเกนี้ก็ ขาเป็นก้ยกันมือกมาจับหัวอย่างนี้จ้ะเห็นไหมถูกเลยเมือจับหัวสองเบื้องาไ่้อยู่ไั้อยู่เป็นยางดีอยู่อกัเห็นแข็งแห้งดีบ่แข็งแห้งดีแตดิ้นดึดดึหัวใจเตนสอที่เห็นได้นเรจมับหัวีแ่่ี้มีถาม่เนด้อมีหบ่มีหบ่หรือ เป็นหำบ่หรือเป็นหมบเนี้าจะได้ขาดองบ่หรือจะได้เสียงินขาดองอ่งงี้ยไว่ได้หลายร้วเจ้าเออยังไม่ันงเ้อเหมือนจะมีอะไรโกห็น่ฮบอมนดููั้นจะยังบอได้ฟันธงไเงอืมมนยังเรีบ้อ้เนาะมันิงอะไรมาเห็นบ่แต่ว่ายังไม่ฟันธงเน้เราแค่าน่า โอ้แต่น่าจะใช่ติ่งนี่แหลจ้ะป้าอาจจะได้เสียค่าดองมายัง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 ไม่ได้ฟันทองเสียเงินค่าดองยังไม่ได้ฟันยังได้ได้เสียเงินค่าดองเรียบร้อยโอเคต้องให้ค่าขึ้นอ่าค่าขึ้นขึ้นย่างไรเอาบัตรนี้เมลี่และบัตรนี้แมนขึ้นเลยเมลี่ขึ้นบัตรนี้เอาอย่างนี้นะคะก็คือแลกเปลี่ยนฝาครอบนะฝาท้องจะต่อเนื่องเล้ทั้งหมาอย่ากบำรุงมีได้ท่านก่อนก็ได้ ใช่โทรศัพท์เอามาโทรศัพท okay. okay. ์นะมีแล yeah. yeah. so okay. ้วเนอะโอเคใช่ไป้านี่ป้านี่ก่อนอันนี้คิวต่อเลยบอสเมนเขาคือกันบอเซ็ตซองเลยโอ้โหเกมสองคนเลยใช่กางเกงได้จ้าถอดยากถอดออกก้อนเพิ่นให้ถอดได้ฮะอ่นน้ขอดรถกมได้ใช้แกออกก้อนเดี๋ยวชิปิดค่ะอันนี้ของ

บ่หูเลยกดครั้างแรกครั้งแรกเลยได้ดิเดือนล่าสุดมาเมื่อไหร่ประจำเดือนค่ะเดือนเดือนเมษาเอาที่มาล่าสุดนะจ๊ะมามีนาใช่ไหมมีนาวันที่เท่าไหร่จ๊ะจำได้ไหมสิบก็ได้ดอกเนาะสิบก็ได้ใช่ไหมจีบมันก็ได้มาถ้าจีบได้หมอเขาจะมาเที่ยวว่ามันตรงยังไงบ่แต่ถ้าจอบกได้ก็อาจจะติ๊กเขาเบอร์นักพูดแต่แบบเงี้ยเงี้ยขาเดือนเมษา เฮ็ดป่านนี้เอ้ยตต่นเต้นเด้๋นมาเเเห็นเป็นโตเลยบน้อยน้อยนี่ของพ่นสาเดือนของพ่นเดือนสเดือนจะสามเดือนองเดือนสองเดือนสานสองเดือนเดือนใช่เม่่ง่าเดือนาค่อนงคค บอกอาการเพิ่นเดอว่าเป็นอะไรมีหร mm. ือเปล่ามีนะมีมีแต่นอ้างแนอนข้างแตพนอนนอนตัวน้อยนึงนะลูกเราเนี่นะแต่ก็เห็นหัวใจอยู่เห็นบ่อันนี้หัวน้อยหัวไช้หัวบอกได้หัวนะหัวหัวเด็หัวหัวนี้ แล้พอนอนคดกระตนอนคว่ำหนาใช่ผูกงอนโดตรกระตอยู่ดีๆในมือบอกมือในมือเพิ่นนในข้อนี่มือก็มีนะเป็นงอขาเข่ามันบอกงอขาใช่่เป็นงอเข่าแขงแค่นี่ดีในขาสต่เข่าเป็นงอขางอแขนนอนคดเนาะนอนคดอยู่ในงอขาในแขนข้ขาเพิ่นนอนงอขางอแขนจริงบอกเลยว่าเพิ่นโดตัวอยู่นะตัวนี้เนาะเขาก็เลยจะดูว่า เล็กกว่าปกตินิดหน่อยนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้นาตัวอีกขึานนี่หัวขึ้่ตัวทึ้นได้สามจุดแปดแปดเซนสิบจุดน้ำสองเดือนชองเดือนแข็งแห้งดีอยู่บ่หมอแข็งดีอยู่แต่ท่านึ่งัวนแต่นขดตัวแห้งมาเดือนหน้ะใช่มาเบิร์ดหัวใจเพิ่ หัวใจเพล่นทุกตับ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 ไม่ต้องรู้อี่ฟังได้นี่นีนี่สามติ๊แปดแปดเซนนะจ๊ะของเราจะตัวน้อยกว่าตัวเพราะมัจะเป็นเดินเนี่ยสิบสองจะเป็นปลายจะสิบปลาล่งกันต้นอันนั้นะนเดสิบสองนี่ปลายาตอาใ้ห้หนังกันให้หนังกันติ๊กีกติ๊ก แต่ปีนี้เหมือนกันเนาะทีนี้เนี่ยด้วยนอ้องเ็ายังเล็กอาวะเยาวะยังได้เห็นบร์าชายเหมือนคนนั้นเนาะนะคะก็มาดูเท้านะ่นหน้าเลดนหน้าอันน,ออนี้คือหัวน้องหัวอันนี้คือตัวแต่เพิ่งขดตัวอยู่แต่ก็เห็นหัวใจอยู่เนาะ <S <S เนี่ยจะเห็นแขนเห็นขาอยู่แต่กดตัวก็เลยเห็นบราชาิแต่เท้านะเท้านให้คพิยืดตัวก่อนนะคะแต่ก็เห็นดูน้นงะเห็นไหมเนนีหน <S 1> <S 1> ้หัวใจเนาะเนี่ยเลือดกระสุกขี่ดีอยู่ แห้งๆดีเนาะที่อยู่ดีตามอายุพันคเขาเนหละจากสองรรดือเดือนี่หัวใหจเนีหัวใจที่สอสรทเดหัวใจโอเคข่ดหมดตัวแต่เพียงอดตัวอยู่ยังเห็นรดตัวแต่ระช่านเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนอะฮิตกอด ไออย่างนี้พี่ก็ทำเื่อเลยเลืองฝากทองได้อยาฝากสันได้เลยนะคะหรือจะมาเบิง์นเชืนึงก็ได้เยี๋ยวมาเบิ่งได้ได้ได้ผมว่ายังบังมีอยู่แล้วใช่ไหมนางบอกว่าเลยจัดให้เ้อของเรามีหรือยังยางบังยันบงมีมาจัดให้เลยสามแปดแ่แล้วก็อีสมาที่เพื่อนกเบิรนไหมอันนี้ลูกไข่เพราะพนีลุงเจ้านันนะจ๊ะไม่ได้ึัวันาวันขึ้นนอนตัวแลนี่แคลไม่หัวอ่านี่คนเนาะมีแขนนี่หัวอยู่มีนอนตัวอยู่ เขใหขึ้นมาเลยเดเขาจะป็ปเดือนสิบสองเด้ออันนี้อาาบังมงไปกินค่ะโอเคเรียบร้อยอันนี้เก็บไว้เราให้สงคู่เลยแงกแงกกันแยกกันแยกกันแล้วก็ทั้งสองอาทิตย์เราค่มาเบิกใหม่โดยโดยอีชออาทิตย์โดยทิตปกตินะเจบท้อเลือดออกไรมาก่อนได้เลยจ้าโอเคปลอดภัยยูกันหน่เหะนั่นแอน เดือนสิบเอ็ดก็ได้เห็นแล้วเดือนสิบเอ็ดฮะออกมาบ้านี้ผู้ชาวไปเพื่อได้เห็นอะไรให้เราบ้านนี่ได้ลูกชายเจ้าได้เอายำเอ้าบำลุงนี่อายาำคันนี่นี่นี่ไหนนะนี่นี่ มันนอนได้ก็ตรอ่มางุ่มๆอันนี้พันนอนไงขาขึ้นทางอย่างงีลุ่มลุ่มมันนอนขาขึ้นทางอาีเลยกอันนี้ได้ลุ่มันนอนแต่คุยกันนะขาคุยกันเรียกแตสีนอนนาะเกอยกันเจ่อมยัวนหไหมูพันหมู่คดพันนอนคดเดี๋ยวเป็นมาเอายาแบบนี้ กินจนริมกบะมือ้กินผอนปลาเร่ยางละเม็ดล้งอาหารเงืเอนเอื้อสะดวกเศร้ากินหลังทัางเศร้า่าวสะดวกรั่วลื่นกินหลังทางเงมาเลก็ได้เลือมันนี่จกกินยาเริ่มิมันนี่เลยก็ได้เนอกินปลเร่มาเลยมัค่ไหด้ คือกล้องก่อนใจเอขอบใจเด้อป่ะเรียบร้อยป่อบันนี้ขอบใจเด้อคุณหมอเด้อขอบคุณครับ หากินข่าวเฮ้าบอลนี่ตทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอีกดูบอนกินเข่าบอนพักพุลละบ,บัลเนาะโอนเนาะเคแเวโอเคทุกคน,น,คคกคนตัดภาพมา มาอยู่ห้องแฮมแล้วกินี่อ่ากินี่ไปกินเขาวาซีไทยเบิงบริไดทยทุกคนเพราะวา่ามันมีเพลงเลยนันเพินเปิดเพลงมันยันติดลิเจซิตนี่เฮากัสิีไทยตอนมาหอนห้องพักมีใจเต็นเต็นลูกลูกตัวนอนไดนะลูกตัวนอนนะ <laughs>

ตูชิดแกแจงทุกคนอยู่ในคลิปนี้เลยวะตูสิตมีข่าวดีว่าเป็นข่าวดีเลยเนาะครับซารีว่าจะสิดเป็นพ่อคนแล้วเนาะทุกคนเนาะแต่ยังบุ้งหูเพศเนาะไอแ่ยังบุหูเพศทุกคนเลยเนาะาเ,ะาเะะพ,พนนิ่นหมอเพิ่นนดอีกเดือนหน้าอาชีพหูว่าเป็น เพศยิงหรือว่าเพศทรายเนาะกับคนว่าแข่งแห้งดีคนเะ<อ>คนไนเนาะแข็งแห้งดีดีใจตื่นเต้นเมืม่อน,น,นี้กับมาพักดูงแงมอยู่ที่มุกดาหารแต่ตัวสะอาดสะอาดคืนหนึ่งกาไตร์ก่อหาร้อยหาสิบคนเนาะหาหน้อยหาสิบกะตั้งนี้เท่านั้นกะสิทกาขอขอบุญบขอบุณทางอายหักทางต่างประเทศ ที่ไปอยู่เคียงข้างเนาะพี่ออไอ้ฮักของตัวสิ์เนาะที่อยู่เคียงข้างคอยบอกคอยซอนคอยช่วยเหลือซัพพอร์ตมาตลอดเนาะมีใจแล้วก็ตัวสิ์กับสี่เหดุหนาทีของตัวเองที่เป็นสะพานบุญให้ไอ้อไอ้เห็ุนั้นเห็ดนี้มีแต่สิ่งดีๆที่อ้มอบให้ตอนนี้พี่ออดก็ได้ล้านแล้วมีลานแล้วเพ <c oughs> ื่อนก็ดีใจเนาะโทรบอกเพื่อน <c oughs> ไอ้เพื่อนก็ดีใจเพื่อนก็สิได้เป็นอัน ลุงออดเนี่ยเาถ้าออดแล้วเนาะเพี่อนเนาะอ่าก็เดี๋ยวอีก,อกประมาณสิ้นปีนี้เพิ่นก็นสิเดินทางมาหาน้องอีกเนาะแห่งก็ดีใจทุกคนเนาะครัคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆคนหลายๆท่านเดอ้อที่อ่าให้กําลังใจติดตามรับชมตุสิทธิ์เนาะตุสิทธิ์จ้ะจักบ่มีอย่างสนนะิตอบแทนเนาะเมื่อที่สิทําความดีเฮ็ดความดีซอยเหลือ อาสังคมต่อไปเนาะสามสี่ซอยได้ใังได้ทุกคนในเนาะสุดท้ายนจะฝากพี่น้องเบิ้งแหลมบุคคลโฆษณาฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กุญแจให้ตุศิษย์ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ตุศิษย์กับเสนาขอตัวลาพระจ่าโปรยพี่น้องไปก่อนพี่น้องพบพ่อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ดีใจตื่นเต้นเสนาเป็นพอคนแม่คนแล้วเนาะเนาะอาสำหรับคลิปนี้อาตุศิษย์กับซาลีกับเสดาเก่าวคำว่าสบายดีเด้อจัดเขื่อนใจ ของแหนพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเด้ออ่านอนนี้แล้ววันนี้เนาะอะทุกคนสบายดีเด้อพักผ่อนผ่อนบ้านนีเ่เห็นกระทักกันเลยเด้อผู้ดใดเห็นยมุมอาหารกันเลยตอนนี้ยมุมอาหารด้นทุกคนเด้อ